การตัดแต่งกาแฟเป็นหัวใจของการผลิตกาแฟที่จะให้ได้ผลผลิตสูงสม่ำเสมอและมีคุณภาพที่ดี โดยทั่วไปการตัดแต่งกาแฟจะแบ่งเป็น2กิจกรรม คือการตัดแต่งโครงสร้าง และการตัดแต่งเพื่อทำความสะอาด การตัดแต่งโครงสร้าง คือการตัดแต่งโครงสร้างเพื่อเลี้ยงต้นใหม่ หรือการตัดแต่งกิ่งทิ้งเพื่อควบคุมทรงพุ่ม และการแตกกิ่งใหม่ ส่วนการตัดแต่งเพื่อทำความสะอาด คือการตัดกิ่งที่แห้ง เป็นโรค หรือบิดเบี้ยวทิ้ง โดยการตัดแต่งกาแฟทั้งสองวิธีการมักจะกระทำหลังการเก็บเกี่ยวผลผลิต โรคและศัตรูกาแฟมีมากมาย แต่ในที่นี้จะกล่าวเฉพาะที่สำคัญสำคัญพอสังเขป คือโรคราสนิม เป็นโรคที่สำคัญของกาแฟ เกิดจากเชื้อรา จะระบาดมากในสวนกาแฟที่มีความชื้น โดยเฉพาะกาแฟพันธุ์อาราบิก้าจะอ่อนแอต่อโรคนี้มากกว่าพันธุ์อื่นๆ ฉะนั้นวิธีการป้องกันที่ดีที่สุด คือการเลือกพันธุ์ที่ต้านทานเมื่อรู้ว่าพื้นที่จะปลูกมีการระบาดของโรคราสนิม การตัดแต่งทรงพุ่มกาแฟให้โปร่งและสะอาด จะเป็นการป้องกันที่ดีทางหนึ่ง ถ้าโรคระบาดการกำจัดจะต้องใช้ยาป้องกันกำจัดเชื้อราโดยทั่วไป แมลงศัตรูที่สำคัญมีอีกมากมาย เช่น มอดเจาะผลกาแฟ เพลี้ยหอยสีเขียว และกระรอกกระแตเป็นต้น วิธีการป้องกันเป็นวิธีการที่ดีที่สุด มากกว่าการใช้สารเคมี เพราะจะเป็นการยุ่งยาก เนื่องจากเป็นไม้ยืนต้น การลงทุนสูง และอาจจะมีปัญหาต่อสภาพแวดล้อมได้ การป้องกันกำจัดศัตรูพืช โรคที่สำคัญได้แก่โรคผลเน่า ป้องกันกำจัดโดยใช้สารเคมีแคปตาโฟ หรือคอปเปอร์ออกซิคลอไรด์ ฉีดพ่นทุก 7-10 วันต่อครั้ง แมลงที่สำคัญได้แก่ มอดเจาะผลกาแฟ การป้องกันกำจัดก็คือ ดูแลสวนให้สะอาด เก็บผลร่วงผลแห้งทิ้ง ทำลาย ถ้าระบาดมากใช้สารเคมีพวกมาราไทออน ฉีดพ่นผลกาแฟทุก 15 วันต่อครั้ง เมื่อเก็บเกี่ยวผลกาแฟที่สุกเรียบร้อยแล้ว มาทำการปอกเปลือก ส่วนการปอกเปลือกแบบเปียก เป็นวิธีการที่ต้องการความรวดเร็ว ซึ่งวิธีการคือการนำผลสดมาแช่น้ำร้อน เพื่อแยกเอาเปลือกออกจากเมล็ด นอกจากนี้ยังมีอีกหลายวิธี เช่น การหมัก เพื่อให้เปลือกนิ่ม แยกออกจากเมล็ดได้ง่าย หลังจากได้เมล็ดกาแฟจะมีเมือกอยู่ อาจต้องใช้สารละลายที่เป็นด่างหรือเครื่องกำจัดเมือกโดยการเสียดสี แล้วนำเมล็ดที่ได้ไปตากแดดจนแห้งสนิท โดยการตากแดดประมาณ 15-20 วัน จนแห้งสนิทดี แล้วทำการนำไปเข้าเครื่องสีกระเทาะเปลือก ก็จะได้เมล็ดกาแฟที่แห้ง สามารถนำไปจำหน่ายได้เลย โดยจะมีพ่อค้ามารับซื้อกาแฟที่ผ่านการสีแล้วนี้ ไปทำการคั่วหรือผสมตามสูตรของตนเองอีกทีหนึ่ง กาแฟที่ชาวเขาบริเวณรอบโครงการหลวงที่ได้รับการส่งเสริมนี้ มูลนิธิโครงการหลวงจะรับซื้อไว้ทั้งหมด โดยใช้ชื่อว่า กาแฟดอยคำ ซึ่งได้รับการยอมรับจากผู้บริโภคว่าเป็นกาแฟคุณภาพอีกด้วย ราคากาแฟที่เกษตรกรขายได้ประมาณ 42-50 บาทต่อกิโลกรัม ปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้น ผลผลิตต่อไร่ต่ำ ต้นทุนการผลิตต่อไร่สูง แนวทางการช่วยเหลือ ส่งเสริมการเพิ่มผลผลิตกาแฟต่อไร่ และลดต้นทุนการผลิต เช่น การผสมปุ๋ยใช้เองเป็นต้น ส่งเสริมการปลูกพืชแซมในสวนกาแฟ เพื่อใช้เป็นไม้บังร่มและเพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกร เช่นการปลูกหมาก สตอ แค ขี้เหล็ก ส่งเสริมให้เกษตรกรเก็บเมล็ดกาแฟเฉพาะเมล็ดสุกและตากบนลานซีเมนต์ กาแฟเป็นพืชที่เจริญเติบโตให้ผลผลิตเร็ว ผลผลิตเก็บได้นาน ผลผลิตใช้เป็นวัตถุดิบป้อนโรงงานอุตสาหกรรมภายในประเทศ และสามารถส่งออกไปจำหน่ายต่างประเทศ ถ้าปริมาณการปลูกและการผลิตมีความสมดุล และสอดคล้องกับความต้องการใช้ทั้งภายในและต่างประเทศแล้ว กาแฟจะเป็นพืชที่ทำรายได้ให้แก่ประเทศ และเกษตรกรผู้ปลูกได้เป็นอย่างดี สามารถสั่งซื้อได้ที่ ศูนย์วิจัยและฝึกอบรมที่สูง หน้าปั๊มน้ำมันปตท.ในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ หรือโทรสั่งได้ที่ 053 944 052 โทรสาร 053 222 014 ในเวลาราชการ นอกจากนี้ยังสามารถซื้อได้ที่ร้านดอยคำโครงการหลวง ในคณะเกษตรศาสตร์ ด้านหน้าตึกภาควิชาสัตวบาล ถนนสุเทพ